เป็นไงเข้าใจอะไรกันบ้าง
เมื่อกี้ยังติดใจอยู่ค่ะ
เรื่องอะไร
ว่าจาคะกับทานบารมีนี่ต่างกัน
เอาอย่างนี้นะเรื่องภาษา สิเอาอย่างนี้ถ้าเรามานั่งตีความเป็นอักษรศาสตร์จาคะทานอะไรยังไงเนี่ยมันก็ได้แค่ความเข้าใจทางภาษาศาสตร์ แต่ สถานการณ์จริงเหตุการณ์จริงที่เราเจอในทุกๆวันเนี่ยวิธีการเอาไปใช้นะแล้วใช้ไปแล้วทำไปแล้วจะเกิดผลเกิดอานิสงส์ตัวเราก็คือคลายความทุกข์คลายอัตตาตัวตนหรือคลายความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเป็นแบบนี้ นะคือ ทุกๆเหตุการณ์บนโลกเนี่ยมันจะมีตัวเราที่เป็นผู้รับรู้ แล้วก็จะมีผู้กระทำ ก็คือจะตัวต้นเหตุแหละง่ายๆที่มากระทบเราและสิ่งแวดล้อมนะเขาเรียกว่าไงนะปัจจุบันนั้นน่ะเพราะอะไรในหนึ่งการกระทำในหนึ่งกรรมจะมีทั้งเหตุก็คือไอ้ตัวเนี้ยและปัจจัยรอบข้างที่ทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมแล้วมากระทบกระทั่งถึงเราก็คือแสดงผลเป็นกรรม เพราะฉะนั้นไอ้ทานสามระดับเนี้ยวิธีทำจริงๆก็คือนะก็เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพง่ายขึ้น เรายกตัวอย่างกันละกัน ยกตัวอย่างง่ายดีที่จะอินกันเนี่ยนะก็มีสามีกับภรรยา อย่างเหตุการณ์เป็นอย่างนี้อยู่ๆสามีเนี่ยไปเที่ยวไปอะไรก็ไม่รู้แหละกลับมาบ้านเขาซื้อของฝากมาเต็มเลย พอซื้อของฝากมาเต็มปั๊บเกิดอะไรขึ้นเขาก็ไปแจกเพื่อนข้างบ้านแจกคนนั้นแจกคนแจกสารพัดเลยนะ แต่เกิดอะไรภรรยาไม่ได้ พอภรรยาไม่ได้ปั๊บดูสิสมมุติเราเป็นตัวภรรยาเราจะรู้สึกยังไง ก็จะรู้สึกหวั่นไหวอะไรตามเรื่องตามราวของคนทั่วไปปกติจริงไหมหรืออย่างน้อยๆก็เอ๊ะสงสัยทำไมไม่แจกเรามั่งว่าอะไรเงี้ย ไอ้ตรงนี้แหละเนี่ยเหตุการณ์หรือความทุกข์หรือความหวั่นไหวที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงแล้วเราจะแก้มันยังไงด้วยทาน ซึ่งตรงเนี้ยวิธีการแก้สมมุติเราเป็นภรรยา อย่างแรกเลยเนี่ยที่พวกเราได้ยินก็คือ หรือเรียนรู้กันมาคือการทำทานจริงไหมในจังหวะนี้ภาพแรกที่เห็นเราเห็นก่อนเขาของไปแจกคนนั้นคนนี้แล้วเราไม่ได้ใจก็ขุ่นหน่อยๆแล้วหรือง่ายๆมันก็จะตกลงมาหวั่นไหวนิดนึงมีการไหวติงนิดนึงหรือเกิดคำถามข้อสงสัยมา เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยใจมาแล้วมาดู โดยทั่วไปนักภาวนาก็จะทำแค่ พอเห็นไอ้สามีเนี่ยเอาของไปให้เพื่อนบ้านเอาของไปให้ใครก็ตามไม่รู้แหละพอให้ไปปั๊บนะ ดูซิเอาเป็นโยมโยมจะทำยังไง บางคนก็อุ้ยโมทนาหรือยินดีกับเพื่อนข้างบ้านหรือสิ่งแวดล้อมที่เขาได้รับของนะ ใจก็เบาไปเปาะหนึ่งเพราะถ้าเราไม่มองอย่างนี้ ผลที่ได้คืออะไร เราจะริษยาเขา เขาได้เพื่อนบ้านรอบข้างได้แต่เราไม่ได้เห็นไหมมันมองที่ตัวของเป็นหลักอันนี้คืออย่างหยาบสุดใช้ทานที่เรียกว่าการเขาเรียกว่าไงล่ะยินดีด้วยหรืออนุโมทนาใหม่เนี้ย พอเห็นเขาได้รับสิ่งดีๆ นะดีใจกับเธอด้วยที่เธอได้รับสิ่งดีๆแค่เนี้ยพอเป็นแบบนี้ใจที่ริษยาเขาก็จะเริ่มสงบระงับลงมันยังไม่หายนะมันแค่สงบระงับลง อย่างที่สองนะเราไม่กังขาหรือไม่ติดใจอะไรกับสิ่งแวดล้อมหรือเพื่อนบ้านข้างๆแล้วแต่ติดใจไหนติดใจสามี <laughs> ทำไมไม่ยุติธรรมแล้วแต่มันจะออกเป็นขุ่นๆออกเป็น หงุดหงิดออกเป็นไม่เข้าใจกันออกเป็นอะไร นะไอ้ตรงนี้ทำยังไงนะเราก็เดินปัญญาต่อเดินปัญญาต่อก็คือว่าแต่ละคนเนี่ยทุกๆการกระทำของทุกๆคนและเขาทำไปก็เพื่อแสวงหาความสุขใส่ตัวเขาใครขาดอะไรเขาก็จะไปทำอย่างนั้นยกตัวอย่างเช่นตอนนั้นเขาได้รับจากความรักจากคนในบ้านเต็มที่แล้วแต่เขาอยากได้รับความรักหรือความเขาเรียกว่าไงคำชื่นชมแล้วแต่เลยนะ จากเพื่อนบ้านเงี้ยถามว่าจะทำไง หรืออยากได้รับไมตรีจิตจากเพื่อนบ้านเราก็จะเอาของไปแจกจริงไหมคือ ในการกระทำของคนคนนั้นน่ะมันมีอะไรแอบแฝงอยู่แล้วเพราะถ้าไม่มีประโยชน์เขาไม่ทำอะไรหรอกเขาจะอยู่เฉยๆนั่งยิ้มๆแต่ที่ไปซื้อมาฝากนู่นนี่นั่นแสดงว่ามันมีอะไรเป็นตัวกระตุ้นอยู่เพราะฉะนั้นพอเราเข้าใจแบบนี้คนทั่วไปธรรมดาแบบนี้แล้วเราเองพอมองไปอ๋อ ไอ้ที่เขา หยิบจับไปเลยเนี่ยที่เราขุ่นเขาเนี่ย ทำไง เอาดีแล้วที่เขาออกไปแสวงหาความสุขไปอะไรโมทนากับเขาที่เขาแสวงหาความสุขทำความดีเห็นไหมอันนี้เราวางสิ่งแวดล้อมไปแล้วนะคราวนี้พอตรงนี้ปุ๊บไอ้อย่างนี้มันก็ยังยุบยิบยุบยิบอีกให้เราเดินต่อไปเลยเดินต่อไปเลยว่าพฤติกรรมที่เขาทำนะอันนี้สำคัญนะ เขาไม่ได้เจตนาทำร้ายเราเขาเจตนาไปเอาความสุขที่เขาต้องการ เห็นไหมพอเป็นแบบนี้ไม่ใช่เจตนาว่าเขาไม่เห็นหัวเราไม่ใช่ว่าอะไรต่างๆอ๋อเขาเจตนาไปทำอย่างอื่นเขาไม่ได้อยากจะทำร้ายเราปิติหัวใจเต้นลมหายใจออกเนี่ยเขา ไม่ได้เจตนาทำร้ายเราให้อภัยกัน พอให้อภัยปั๊บก็จะกลายเป็นว่าเราวางข้างนอกแล้ว เราวางไอ้ตัวต้นเหตุตัวใกล้ชิดเราแล้วเห็นไหมข้างนอกทั้งหมดก็จะไม่มีแล้วแต่เหลือเรายืนอยู่ ไอ้เหลือเรายืนอยู่อย่างเงี้ยบางคนก็จะใช้แค่ นะ กรรมเราแหละเราไม่ได้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นไปตามกรรม เอาแค่นี้นะหลายคนหลายท่านก็จะรู้สึกว่าเหตุการณ์นั้นเรื่องนั้นสงบระงับถามว่าสงบระงับจริงไหมจริง แต่เดี๋ยวเหตุการณ์คล้ายๆเดิมแบบนี้มาใหม่ มันกระตุ้นมาใหม่เพราะเรายังไม่ได้วางเราเห็นไหมนี่คือแล้วทีนี้จะวางเราตรงนี้ยังไงเนี่ยให้ใช้ทานระดับที่3ระดับที่3ก็คือระดับแรกเมื่อกี้คุยกันแล้วโมทนากับคนที่ได้รับของระดับที่2ที่เรียกว่าอภัยทานคือไอ้ตัวต้นเหตุที่เป็นตัวต้นเรื่องที่ทำให้เราหวั่นไหวและ นี่ระดับที่2ระดับที่3ก็คือแทนที่เราจะมองว่าสิ่งที่มากระทบเราเนี่ยเป็นกรรมเรา เปลี่ยนใหม่ นะให้มองว่าสิ่งที่มากระทบเราเนี่ย นะก็คืออุ้ยเราได้ประโยชน์คำว่าได้ประโยชน์นี่ไงมองมุมนี้ก็ได้นะนี่ไงอุ้ยเนี่ยถ้าไม่เกิดเหตุการณ์เนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าเรายังยึดติดอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ใจยังหวั่นไหวอยู่ มุมนี้ก็ได้ นะแต่ผมบอกก่อนผมไม่ได้ลงมุมนี้ <laughs> เพราะมันขอบคุณไม่ออก <laughs> เอาจริงๆเราก็สารภาพแล้วผมมองมุมไหนนะผมมองว่าอ้าวเนี่ยก็เหมือนกับสามีภรรยาเรารักกันจริงไหมรักกันก็นี่ไง นะ เราเนี่ยเป็นคนให้โอกาสเขา ให้เขาเนี่ยได้ไปมีความสุข เพราะถ้าผมไม่มองอย่างนี้จะกลายเป็นว่าเขาเนี่ยมีหน้าที่ต้องดูแลเรามันจะมีมาตรฐานของเราออกไปครอบเขาเลยว่า คนที่อยู่ด้วยกันคนที่เหมือนกับคนเป็นครอบครัวเดียวกันลูกพี่ลูกทั้งหมดแหละมันจะมี standard ของเรามาตรฐานเราไปครอบเขาเลยว่าความเหมาะสมที่ควรจะทำคืออะไร โดยเอาเราเป็นมาตรฐานของเรามองไปแล้วพออะไรที่เพี้ยนไปจากนี้มันจะเกิดการหวั่นไหวเกิดการกระทบกระทั่งเลยแต่พอผมมองว่า เนี่ยเอาเราได้ให้โอกาสเขาให้เขามีความสุขซึ่งต่างจากให้เขาไปทำทานนะ มองไปเลยว่า เราให้โอกาสเขาให้เขาไปมีความสุขเอาเธอเอาเธอเอานะแต่แค่นี้ยังไม่พอมันจะต้องอย่างนี้ด้วยนะเนี่ยเราให้โอกาสเธอไปมีความสุขนะดีแล้วไม่เป็นไรเธอมีความสุขเราได้ทำหน้าที่ของเราเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว นะไม่ใช่ว่าให้เขามีความสุขแหละแต่ถ้าไม่ต่อตรงนี้นะจะกลายเป็นทำไมเธอก็น่าจะทำให้ฉันมั่งมันจะวกกลับมาอย่างนี้อยู่เรื่อยแหละ แต่ถ้าเรามองไปเลยเดินไปเลยว่าเนี่ยเราได้ทำหน้าที่ภรรยาคนหนึ่งได้ครบถ้วนแล้วคือปล่อยให้เขาได้ไปแสวงหาความสุขแบบที่เขาต้องการก็ถ้าเธอต้องการสิ่งนั้นนะวันนี้ เอาเราดูแล้ว ก็ในเมื่อเธอต้องการเธอทำแต่ก็ขอให้เธอมีความสุขกับสิ่งที่ทำนะเราเสียสละให้ พอเสียสละตรงนี้มันคืออะไรรู้ไหม มันคือการสละสามีเป็นทาน นะก็คือสิ่งที่ยึดเอาไว้อยู่นั่นแหละคลายออกไปจากใจเลย ว่าคำว่าสละสามีออกไปเป็นทานคืออะไรคือไม่ว่าสามีจะทำอะไรหรือคนรอบข้างตัวต้นเหตุนั้นๆจะทำอะไรเราได้สละเขาออกไปจากใจแล้วเมื่อใจเรานะสละตรงนี้ออกไปแล้วนะความเขาเรียกว่า ตึงหนืดสายใยอะไรมันจะหลุดออกไปเลย เพราะมันยังไม่มีอะไรพันธะต่อกันเลยสิ่งที่เขาทำก็ทำ แต่นะใจเราไม่ได้หวั่นไหวเพราะเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำเขาทำก็เพื่อความสุขในมุมมองของเขาซึ่งมันไม่มีถูกไม่มีผิดมีแต่เรายึดเอาไว้เองแล้วเราก็ทุกข์ไว้เอง นะเพราะลองดูสิบทมันขาดความสุขตรงนั้นในตัวสามีมันอยากจะทำเราพูดเราห้ามเราด่าเราขู่มันสารพัดมันทำไหม เหมือนเวลามันจะทำมันก็ทำ <laughs> เราพูดอะไรไม่ได้หรอกเราพูดไปมีแต่ทะเลาะกันเปล่าๆก็ลองดูสิเราลองดูก็ได้กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องเราบอกอย่าเลยนะไม่ดีอย่าเลยนะไม่ดีทำไหมทำไอเราก็เหมือนกันพ่อแม่บอกเราอย่านะลูกไม่ดีบทเราจะทำทำไหมก็ทำเห็นไหมแต่ละคนนะมันดำเนินชีวิตตามที่ตัวมันเองจะต้องการหรือถูกอะไรสักหรือถูกกิเลสชักจูงให้ทำก็แล้วแต่จะเรียกแต่คนมันเป็นอย่างเงี้ย ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย นะยิ่งเราดิ้นมีแต่เราที่ยิ่งทุกข์ พอเป็นแบบนี้นี่ไงก็คือสละออกไปหรือถ้าใครยังไม่เก็ตมุมนี้ว่าสละสามีเป็นทานยังทำไม่ได้ ก็ให้คิดเสียว่าเนี่ยไงเราเสียสละความสุขที่เราจะได้ออกไป ให้สามีไปทำหรือให้คนที่เรากำลังเพ่งกำลังจ้องอยู่นะ ไปมีความสุขเถอะเราเสียสละความสุขตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะไม่ต้องดูแลฉันก็ได้ฉันสละสิ่งที่ฉันควรจะได้ตรงนี้ออกไป เห็นไหมมันจะไม่เกี่ยวกับข้างนอกแล้วนะมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่เรายึดเอาไว้เองเพราะบางทีบางสิ่งบางอย่างเราไม่ได้อยากได้หรอกของเราอยากได้อะไร ความสนใจ ฉันต้องมาอันดับหนึ่ง <laughs> ได้เนี่ยเห็นไหมมันวางข้างในนะเมื่อเราถอนตรงนี้ออกได้มันก็จะวางราบเรียบแล้วทั้งสิ่งแวดล้อม นะทั้งตัวต้นเหตุแล้วก็ตัวเรานี่ไงสามระดับที่จะใช้สละออกเพราะทานหรือการให้มันตรงข้ามกับอัตตาหรือการเอา อันนี้มันแก้กันแบบนี้เมื่อแก้ได้ปั๊บเรื่องก็จะจบเลยจบแบบครบถ้วนสมบูรณ์ทุกประการ เข้าใจนะเนี่ยวิธีทำจริงเอาแบบนี้ไปดีกว่ามันจะเรียกว่าอะไรจาทาจาคะจะช่างหัวมันเอาไปทำแล้วพอทำแล้วโยมเกิดความเบาสบายคลี่คลายความทุกข์เกิดความเข้าใจเนี่ยแหละประโยชน์สูงสุดเข้าใจนะ
เข้าใจ เข้าใจ <coughs> ได้อีกข้อหนึ่งด้วยค่ะว่าเป็นข้อฝึกว่าเรายังหวั่นไหวอยู่หรือเปล่า เพราะรู้สึกว่าขอบคุณที่เป็นข้อฝึกให้เรา
ก็แล้วแต่นะแต่ที่ผมไม่ค่อยมองออกไปทางโจทย์หรือบททดสอบ ก็เพราะถ้าผมทดสอบผ่าน
อืม
ผมจะกลายเป็นคนเก่ง โดยที่ไม่รู้ตัวเลย หลังๆผมเลยไม่ใช้มุมนี้ซึ่งไม่ได้ผิดนะใครใช้แล้วไม่มีผลอะไรก็ใช้ไปแต่ผมใช้ไปแล้วผมวางได้ ผมเข้าใจ มันกลายเป็นแบบนั้น แต่พอผมไม่ได้ใช้ตรงนี้ผมใช้ผมสละความสุขสละ ทำทานสละสามีเข้าใจไหมสละความสุขส่วนตัวออกไปทำทานตรงนี้ออกไปมันไม่ได้ทำให้ผมได้หรือเสียอะไรแต่มันทำให้ผมเบาสบายโดยที่เป็นผลโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเลย เนี่ยซึ่งตรงเนี้ยคำสอนของพระพุทธเจ้าก็มีนะ เนี่ยที่ทางที่เราเดินมาเนี่ยว่าเราก็เข้าไปเช็คตลอดว่าพระพุทธเจ้าว่ายังไงก็เอาของท่านนะมาเดินตามเพราะเราเคยหลงว่าก็นี่ไงบททดสอบเราวางได้ หรือไม่บางทีสมัยก่อนผมเป็นคนที่ชอบเอาชนะ ผ่านได้ไหม บางที ความสุขจากการเอาชนะมันหอมหวานกับอันนี้มันก็กระโดดมาเอาความสุขจากการเอาชนะโดยที่ตัวเองไม่รู้เลยว่า วางอย่างหนึ่งไปติดอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นผมไม่ได้บอกว่าวิธีนี้มันผิดนะผมแค่บอกว่าตัวผมทำแล้วผมโดนแบบนี้อาจจะมีอีกหลายๆคนทำแล้ว ไม่มีปัญหาเหล่านี้ก็ได้ เข้าใจแล้วนะเพราะงั้นในเมื่อผมไม่ได้เดินทางที่ผมก็บอกทางเดินอีกทางเดินนึงก็บอกไปทางเนี้ยเอาก็ลองดูสิเราเดินมาทางนี้แล้วได้ ถ้าใครว่างอยากไปลองก็ลองดูลองแล้วได้ก็มาเล่าสู่กันฟังก็ไม่ได้เสียหายเข้าใจแล้วนะ
เข้าใจค่ะ คือดีใจและมีความสุขที่เห็นเขามีความสุข
เห็นไหมมันจะลาบคาบเลยทั้งสิ่งแวดล้อมหรือเรียกว่าปัจจัยกับเหตุตัวกระตุ้นแล้วก็ตัวเราเห็นไหมทาน3อัน มันจะเรียกว่าอะไรช่างมันรู้มุมมองรู้โจทย์รู้ตัวรู้วิธีทำได้อาวุธไปแล้วว่า ตรงนี้วางยังไงตรงนี้ทำทานยังไงตรงนี้ทำทานยังไงมันก็หมดอยู่เท่านี้เอง เข้าใจนะ
เข้าใจ
เป็นไงสองสาวเข้าใจเนาะ <laughs> เนี่ยคือผมชอบคำนี้นะผมก็เพิ่งได้เมื่อวานแหละหลังจากที่เราวางเหตุปัจจัยข้างนอกออกไป เราวางไอ้ตัวต้นเหตุคือให้อภัยทานก็ได้ถ้าเราไม่วางเรามันเหลืออะไรรู้ไหม เหลือนางเอก <laughs> ผมชอบมากเลยเราเป็นผู้ถูกกระทำกรรมฉันแหละฉันเป็นนางเอกฉันจะต้องเสียสารพัดมันกินกันอย่างนี้เลย โอ้ยพอถอนออกเราก็คนธรรมดา เพราะทุกคนน่ะ มันเป็นตัวเอกสำหรับตัวเองนะมันเป็นตัวเอกของทุกเรื่องแหละเป็นนางเอกเป็นพระเอก
มันผ่านจุดนั้นมาตั้งนานแล้วเจ้าค่ะ
โอ้ยสุดผ่านมันมีนางเอกหลายระดับนางเอกแบบดาวพระศุกร์ก็มี สมัยโยมต้องดาวพระศุกร์
ท่านเกิดทันด้วยหรอคะ
ฮะ
ท่านเกิดทันดาวพระศุกร์
เราเกิดทันเราได้ดูแต่ตอนเด็กๆจำไม่ค่อยได้เราจะจำได้ว่าโอ้ยชีวิตมันนี่เศร้าเหลือเกิน
โดนกระทำ
โดนกระทำสารพัดนี่ไงนางเอกนางเอก แล้วพอเพื่อนเราหรือสังคมรับรู้เกี่ยวกับชีวิตนางเอกคนนี้นะทำไมมึงทนได้ทำไมไหนมามันกระตุ้นเราอีกโดนเหมือนกันจนกว่าเราจะถอนในนี้ออกไปได้เพราะเราไม่ใช่ตัวเอกในแต่ละเรื่องเลยเราอะยึดมันไว้เองว่าเราจะต้องดีต้องเด่นต้องได้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้และไอเนี่ยแหละพาเราทุกข์
ถอนออก
นะเราก็แค่ตัวประกอบอันนึงไม่มีตัวประกอบโลกนี้ก็ไม่ได้เสียหายไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยแล้วเราจะไปสำคัญมั่นหมายกับตัวเองอะไรมากมายนะขนาดนั้น อ้าวเนี่ยวิธีทำเนื้อเน้นๆไม่ต้องเสียเวลาเรื่องอื่น <laughs> มีคำถามไหม
เวลาเดินจงกรมเดินเร็วกับเดินช้าต่างกันยังไง ให้ผลมันต่างกันยังไง
ต่างกันยังไงต่างกันตรงที่ว่าแล้วปัจจุบันนั้นน่ะสิ่งที่เรากำลังเดินอยู่เจตนาเราเดินเพื่อทำอะไรล่ะ ถ้าเดินแค่เพื่อเติมความเพียรก็เดินตามกำลังของตนแต่ถ้าเดินเพื่อเอาชนะเวทนาหรือเพื่อสู้กับเวทนาก็อาจจะต้องใช้กำลังมากนิดนึง นะหรือเราเดินเพื่อพิจารณาอะไรบางสิ่งบางอย่างก็สปีดอีกอย่างหนึ่งแต่สำคัญที่สุดเนี่ยนะผมบอกไว้เลยว่าถ้าเราเดินแล้วเรายังจับสปีดการเดินอยู่นั่นหมายความว่าเราไม่ได้เดินอยู่กับลม เข้าใจคำนี้ไหม ถ้าเราเดินอยู่กับลม มันไม่ได้สำคัญไม่ใช่สาระหลักเลยว่าจะเดินเร็วหรือเดินช้ามันเป็นเรื่องของกาย เราอยู่กับลมก็คืออยู่ตรงนี้แต่การที่เราไปอยู่เราจะต้องเดินเร็ว นั่นหมายความว่ามีบางสิ่งบางอย่างมากระตุ้นหรือเราจะต้องเดินช้านั่นหมายความว่าจิตใจเราหรือสติสมาธิเราถูกแบ่งไปพิจารณาหรือไปสนใจอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้ว นะเนี่ยแต่ถ้าเราอยู่กับลมการเดินมันจะถูกปรับให้พอดีเป็นทางสายกลางหรือเป็นความเป็นกลางที่เป็นเหมาะสมกับปัจจุบันนั้นโดยที่เราไม่ใช่คนกำหนดเข้าใจแล้วนะ มีอะไรอีกว่ามา
เมื่อวานที่ท่านแป๊บสอนเรื่อง ขี้จิ้งจกกับความกลัวตายนั่นนะคะ
เป็นไง
ที่
ผมลืมแล้วนะคือ
ลืมแล้วใช่ไหมคะ
ผ่านวันมันก็หายไปหมดแล้วให้ถามใหม่เอา
ก็ เหมือนกับ เหมือนกับว่า เหมือนมันไม่สะอาดอย่างเงี้ยค่ะมัน มันเหมือนกับ มันอันนี้ในใจอย่างเงี้ยค่ะ ท่านแป๊บก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันอ่ะ กลัวตายกลัวเป็นอันตราย อย่าง ทำไมรังนกถึงกินก็น้ำลายอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนแบบ อัน มันก็ยังไม่
ไม่เป็นไรแล้วจากที่พิจารณาแล้วยอมเห็นไปในทางเดียวกันไหมว่าไอ้ที่เราเห็นว่ามันสกปรก
ค่ะ
เป็นเพราะเรากลัวตาย เอาแค่ยอมรับได้แค่นี้เราก็จะได้วางถูกตัวแล้วเพราะไม่งั้นเราไปวางความสกปรก มันก็แค่สับเซตหรือส่วนหนึ่งของความกลัวตาย เพราะวางสกปรกไปหรือวางความไม่ดีไปมันยังเหลือดีอยู่ มันก็ยังต้องไปเอาแข็งแรงอีก นึกออกไหมเอาสวยงามอีกเอาสะอาดสะอ้านอีกเพราะทำไมเพราะวางสกปรกไปมันยังเหลือสะอาดสะอ้านเพราะเอาสะอาดสะอ้านคืออะไร ก็ไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตมีประโยชน์ต่อชีวิตเห็นไหมนะ มันก็ต้องคือถ้าวางข้างนอกมันจะเป็นของคู่อ่ะ เพราะฉะนั้นไม่ได้ผิดนะคือหลายคนพยายามเอาของสกปรกมันก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็วางไม่ได้ผิดก็วางข้างนึงมันยังเหลืออีกข้างก็ต้องไปวางข้าง แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยโลกมันเป็นอย่างเงี้ยยุบยับยุบยับ นะพอวางข้างปั๊บมันก็จะค่อยๆละเอียดขึ้นไปเรื่อยละเอียดขึ้นแล้วก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาจนสุดท้ายไปเจอปลายทางคือความตายเป็นที่ตั้ง นะเพราะว่าสกปรกมันก็เกี่ยวกับตาย สะอาดมันก็เกี่ยวกับตาย เพราะทำไมตายมันถึงเป็นข้างเดียวรู้ไหม เพราะวันนี้เวลานี้เราได้เกิดมาแล้วไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะไปคู่กับมันได้คือความตายเพราะความเกิดเรามีความเกิดเป็นธรรมดาเพราะเราเกิดมาแล้ว มันเหลืออีกข้างเดียวเท่านั้นเรายอมรับตายได้ไหม ถ้ายอมรับตายได้ไม่ตะขิดตะขวงมันนะความตายก็จะเป็นธรรมดา balance กับความเกิด เพราะทุกคนไม่อยากตายความกลัวตายนี่แหละเลยกระตุ้นให้เราเกิด มันคู่กันอย่างเงี้ย เพราะความสกปรกแหละก็เลยกระตุ้นให้เราสะอาดเห็นไหมมันเป็นอย่างเงี้ยมันของคู่อย่างเงี้ยเข้าใจยัง นะเพราะฉะนั้นไม่ได้เสียหายนะคือถ้ายังวางตายไม่ได้วางสกปรกก่อนก็ได้อย่างน้อยก็เบา ไม่ใช่พอพูดแบบนี้เฮ้ยไม่สนใจก็ไม่ใช่ทางสายกลาง
แต่ว่าแต่ถ้าตาปาดไปเห็นขี้จิ้งจกก็ยังอย่างนี้อยู่
ก็เห็นก็อย่างนี้ก็อย่างนี้แต่เชื่อไหมว่าพอเห็นอย่างนี้ปั๊บนะนี่ไงจิตส่งออกเป็นสมุทัยผลที่ได้คือทุกข์แล้วเราทำไง ขี้หมูขี้หมาหน่อยมองไปตรงนี้เราเห็นขี้จิ้งจกมองไปตรงนี้เราเห็นทางเดินที่เราเดินได้ไม่มีขี้จิ้งจกเราก็แค่มองไปตรงนี้แล้วเดิน เห็นไหมขี้จิ้งจกก็จะไม่มีผลกับเราแล้ว ก็เราเดินผ่านไปแล้วเราเหมือนกับเราใช้งานตรงนั้นเสร็จแล้วเรื่องก็จบแล้วจริงไหมก็จบก็หมดไปแล้วส่วนปัจจุบันหน้าถ้ามันหวนระลึกถึงขี้จิ้งจกก็จบไปแล้วผ่านไปแล้วเห็นไหม เราหวนระลึกถึงเราก็ทุกข์อ่ะก็จะทำให้ตัวเองทุกข์มาก ก็เลิกพอเลิกปั๊บเห็นไหมมันก็อยู่กับปัจจุบันนั้นที่ไม่มีอะไรละมันก็จะผ่านพ้นไปได้โดยสะดวก ก็จบก็แค่นั้นเองนี่คืออย่างหยาบ นะอย่างละเอียดหน่อย เดินไปปั๊บอยู่ตาเห็นขี้จิ้งจก จิตส่งออกเป็นสมุทัยผลที่ได้คือทุกข์เราทำไง จิตดูจิตก็เจริญมากสิถ้าเรากับขี้จิ้งจกอยู่คนละส่วนกันแล้วมันไม่ได้ทำอะไรไอ้ที่ใจเราหวั่นไหวเนี่ยเพราะใจเราขาดความสุขถามว่าทำไมขาดความสุขแล้วก็เราคุยกันแล้วเมื่อกี้ว่าไอ้ขี้จิ้งจกคือความตัวแทนของความสกปรกความสกปรกมันเป็นลูกน้องของกลัวตาย เห็นไหมพอมาใจมาอยู่กับตรงที่เป็นมรรคก็ปีติหัวใจเต้นลมหายใจยิ้มสบายตอนนี้ตายยัง หรือถ้าถอยมันตายเราก็ตายแบบมีมรรคยิ้มมีความสุขก็โอเครับได้เข้าใจไหมมันก็จะค่อยๆคลายไปเองนะมันก็จะคลายออกไปแบบเนี้ยก็แล้วแต่ว่าเราจะ เดินทำละเอียดถึงขนาดไหนวางหมดจดถึงขนาดไหน นะพอเป็นแบบนี้เห็นไหมก็ขี้จิ้งจกก็สนจิ้งจกไว้ก็ไม่ได้มีผลมีพิษมีภัยอะไรกับเราเพราะเราก็ยังไม่โดนมันซะหน่อย มันมีแต่ใจที่โดนจริงมากก็ตาเห็นมันกระทบใจเราอ่ะขี้จิ้งจกยังไม่โดนตัวเลย แล้วก็วางใจแล้วพืดไปมันยังไม่โดนไม่มีอะไรเว้ยเนี่ยพอถอนออกขนาดนั้นใจก็ไม่ได้มีอะไรใจมันก็เลยเบาสบายหรือว่างที่เขาเรียกกันว่านิโรธ เข้าใจนะ มาเชื่อเธอ ถึงไม่มีขี้จิ้งจกนะเดินเข้าห้องฝุ่นเคลอะ มันก็ติดเหมือนเดิม <laughs> ก็ใจอย่างเราเลยบอกเฮ้ยอย่ามัวแต่ไปวางขี้จิ้งจกนะอย่าไปมัว ก็เหมามาซะอ๋อความสกปรกแล้วลูกพี่ของความสกปรกคือความกลัวตายลิงก์มันไปตัวต้นเหตุเลย
ท่านแป๊บเจ้าค่ะเมื่อสักครู่น้องเขาพยายามพูดถึงว่า น้ำลายของรังนกเรายังกินได้
คืออย่างนี้
จะเสริมว่าอะไร
เขายังไม่เข้าใจว่าความสกปรกเนี่ย มันเกี่ยวกับความกลัวตายได้ยังไง
อ๋อ
ผมก็เลยอธิบายสาธยายความว่าอ้าวดูซิเราบอกเป็นอย่างนี้งั้นขี้เราล่ะเราจัดการได้ไหมเขาบอกขี้ตัวเองก็พอจัดการได้แต่พอเป็นขี้คนอื่นขี้จิ้งจกเนี่ยมันหยีมันจักกะจีหัวใจแล้วก็เลยโอเค มาดูซิถ้าเป็นน้ำลายตัวเองล่ะพอจัดการได้แล้วน้ำลายคนอื่นล่ะไม่ไหว เราก็เลยถามมากินรังนกไหมกินรู้ไหมรังนกทำมาจากอะไรน้ำลายนกนะสกปรกกว่าอีกฟันก็ไม่แปรง แล้วมันไปกินอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ทำไมกิน ก็มันน่าจะมีประโยชน์ หรือแม้กาแฟขี้ชะมดเนี่ย ก็ดูแล้วมันโอเคมันปลอดภัยเห็นไหมสะอาดหรือสกปรก มันขึ้นอยู่กับความปลอดภัยและความปลอดภัยลิงก์ไปไหนก็สุขภาพหรือชีวิตของตัวเองเห็นไหมเพราะฉะนั้นก็เมื่อโยงแบบนี้ได้นี่ไงความสกปรกมันผูกโยงสุดท้ายตัวกระตุ้นมันคือความตาย ก็แค่นี้เองจ้ะ นะอันนี้คือเขาเรียกว่า ไม่ต้องใช้เหตุและผลเยอะ สิ่งสำคัญคือ หลายเรื่องอ่ะเอาง่ายๆนะบางทีเนี่ยพอตอนนี้เราอยู่กรุงเทพเราได้นึกถึงขี้จิ้งจกที่วัดไหม ถ้ายังไม่ได้ไปก็ไม่นึกถึงเนี่ยสิ่งใดก็ตามที่ผ่านไปแล้วมันก็ผ่านไปแค่นั้นแหละถ้าเราไม่เป็นคนหวนไปดึงมันกลับมาเองมันก็จบไปตั้งนานแล้ว เหมือนกันนะบางเรื่องบางราวเราไปพยายามทำความเข้าใจมันอย่างมากเลย ถามว่าทำไมล่ะก็เพื่อจะได้เข้าใจมันและวางมันได้ นะเราเอาตรงนี้เป็นหลักเราก็เลยไปพิจารณามันแทบตาย ทั้งที่ บางทีเรื่องบางเรื่องอ่ะมันผ่านไปแล้วแบบไม่เข้าใจ เราลืมมันไปแล้วก็ปล่อยมันไปเถอะหรือบางทีไม่ลืมแต่มันผ่านไปแล้วก็แค่นั้นก็ผ่านไปแล้วก็จบกันก็ทิ้งไปเลย เข้าใจนะบางทีก็ลองมองมุมนี้เอาขี้จิ้งจกก็ส่วนขี้จิ้งจกไม่ต้องยุ่งอะไรกับมัน เราเดินผ่านไปตรงเนี้ย ไม่แน่อาจจะเป็นเทวดาที่วัดนั้นก็ได้ นะที่เขาไม่เก็บกวาดขี้จิ้งจกเพื่อให้เป็นอนุสรณ์สถานว่าเป็นอาจารย์เตือนใครบางคนก็ได้ <laughs> เพราะไม่งั้นโอ้ยถ้าวัดสะอาดสะอ้านนะมันจะมีอะไรมากระตุ้นเราไหมเขาอาจจะจงใจทิ้งไว้ก็ได้ <laughs> ไม่รู้
กวาดแบบอ้อมไป
แต่มันคือเรื่องจริงนะ ผมก็สังเกตที่หอชายที่ผมไปพักเหมือนกัน ก็กวาดอ้อมอ่ะ จริงๆแล้วก็ ก็แปลกดีก็เคยแหย่ถามทำไมไม่กวาดกวาดแล้วมันก็ขี้ตรงเนี้ย โอเค มีอะไรอีก มีก็ถามไม่มีก็หมดนะ นะถ้าไม่มีก็นั่นแหละไปฝึกทานไปฝึกทำทานที่เราบอกไปนะทาน3ระดับอะไม่ใช่ ที่เราสอนไปเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอุ๊ยเรายังติดตรงนี้อยู่งั้นฉันทำแค่ระดับแรก นะเราไม่จำเป็นจะต้องไปชี้ถูกชี้ผิดตัวเองไม่จำเป็นจะต้องวัดตัวเองเลยทำได้ครบ3จุดเราก็สบาย ทำได้แค่2จุดเราก็สบายน้อยหน่อย ทำได้จุดเดียวก็สบายน้อยกว่าแบบอื่น ถ้าไม่ทำเลยก็ทุกข์หนักอยู่ก็ไม่ได้ก็ตามนั้นน่ะก็แล้วแต่พวกเราแล้วมันไม่ใช่ว่าอุ๊ยหรือไม่ฉันจ้องแต่จะทำทานระดับที่3ไอ้1 2ไม่ทำก็ตายเหมือนกัน มันก็ต้องราบคาบแบบนี้หมดจด มีโอกาสทำได้ให้ทำเพราะยิ่งเราทำใจเรานะปัจจุบันนั้นหรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเรานะปัจจุบันนั้นก็ยิ่งเบาสบายไปตามความละเอียดละออของทานที่ทำนั่นแหละ เข้าใจนะ นะถ้าไม่มีก็ไม่มีคำถามก็เนี่ยแหละวิธีทำมีแค่เนี้ยเนื้อ <laughs> แยกย้ายถ้าไม่มีหรือใครจะถามอะไรก็ส่วนตัวก็เอาก็ว่ามา <laughs>